คุณนียังอยู่ไหม
อยู่ค่ะพี่
เอาใบซ้ายก่อนนะเขาบอกว่าหัวใจคุณเปิดกว้างสามารถรู้สึกและสัมผัสได้ถึงความทุกข์ของผู้อื่นและปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เอออันนี้คือยังไงทำไมเลือกใบนี้
คือตอนตอนที่เลือกใบนี้นีพูดจริงๆว่านีไม่ได้เลือกแต่นีหยิบขึ้นมาแล้วพออ่าน
อ๋อเออเออ
อ่าน อ่านแล้วรู้สึกว่าชอบ ชอบ
ชอบอืม
ใช่ ใช่แล้วพอหยิบลองลองหยิบมาอีกใบหนึ่งใบอื่นอ่านแล้วมันก็ยังไม่ใช่ก็เลยวางลงไปก็เลยเลือกใบนี้ขึ้นมาค่ะพี่
ทำไมถึงชอบใบนี้ครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
เออ ทำไมถึงชอบใบนี้มีความรู้สึกว่า คือจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่ปิดนะคะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก
อ๋อ โอเค
แต่แต่จะเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะจะชอบฟังมากกว่า พอฟังแล้วเนี่ยเอ่อตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วอะสังเกตว่าจะเป็นเหมือนกับเวลาเพื่อนเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะชอบมาปรึกษา
อืม
ก็ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมัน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 ค่อนข้างตรงกับเราเพียงแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่รู้เราก็พยายามที่จะไปไปหามาให้เขาสำหรับคนที่เขามาถามอะนะคะก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเออชอบใบนี้เพราะใบอื่นเราอ่านแล้วก็มันเหมือนกับไม่ใช่ตัวเราอะค่ะพี่
โอเคโอเค ดีนะครับเท่าเท่าที่ฟังเนี่ยจริงๆแม้แม้ไม่มีคำนี้อยู่ในการ์ดใบนี้แต่จริงๆตอนฟังนีพูดแล้วก็ตอนที่ผมอ่านการ์ดใบนี้มันนึกถึงคำคำหนึ่งว่า connect อืม ถึงแม้ธรรมชาติของเราเรารู้ตัวเนาะว่าเราเป็นคนค่อนข้างปิดใช่ไหมแต่จังหวะที่เราเป็นผู้รับฟังอ่ะเราว่า connect มันก็เกิดขึ้นเนาะ หัวใจคุณเปิดกว้างสามารถรู้สึกและสัมผัสได้ถึงความทุกข์ของผู้อื่นและปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์อืม ซึ่งจริงๆภาวะตัวเนี้ยผมว่าในในการ์ดใบเนี้ยตัวเนี้ยคือคุณลักษณะของ oneness หรือหรือโพธิจิตก็ว่าได้ คือจิตที่ปรารถนาพร้อมเป็นพื้นที่หรือทำให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ อืมดังนั้นเนี่ยพวก พระอริยเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีตัวนี้เป็นเป็นสามัญปกติเลยแหละอืม ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเรามี มีมีตรงนี้เพราะว่าใช่เพราะคำว่า connect คือ love อะฮะ connect คือความรัก disconnect ก็คือ no love มันไปจนถึง hate กับอะไรต่างๆนานาเลยเนาะคือคำว่า disconnect แต่ว่าการ์ดใบนี้เป็นจริงได้ก็คือมันต้องเปิดกว้างแล้วก็ connect แล้วก็สิ่งที่ต่อตามมามันก็คือ love หรือว่าความกรุณาความเมตตาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับอืม ได้ อยากคุยอะไรต่ออีกไหมกับใบนี้หรือว่าไปใบอื่นเลยครับ
ขอบคุณ ก็ ไม่ไม่มีอะค่ะพี่เพราะว่าตอนแรกๆอ่านอ่านแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าชอบแล้วมันตรงกับตัวเราแต่ก็ไม่รู้ความ <laughs> จริงๆเราก็คือ ที่พี่พงษ์อธิบายแล้วก็ขยายความมามัน ก็ค่อนข้างชัดอะค่ะเพียงแต่ว่าอย่างนี้เราจะพัฒนาตัวเราเองได้ยังไงหรือว่าจะพี่พงษ์พอจะแนะนำได้ไหมอะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆเหมือนเหมือนที่นีบอกอ่ะมีมีมีธรรมชาตินี้อยู่แล้วแหละแต่ในบางพื้นที่เนาะเราก็ด้วยความธรรมชาติที่เราก็พัฒนาไปแบบนี้เราก็ ไม่พร้อมที่จะจะสุงสิงหรืออะไรกับใครมากมาย แต่ในเวลาที่เหมือนมีคราจำเป็นหรือมีเพื่อนต้องการจริงๆเราเป็นสิ่งนั้นได้อ่ะ พี่ว่ามันอยู่ในสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้แหละ และจริงๆถ้าจริงๆเลยอ่ะเป้าหมายของคนอ่ะธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้เป็นปกติเลยอืม อืมดังนั้นเนี่ยจริงๆเพราะว่ามนุษย์มนุษย์มันมันแปลว่าการอยู่ ร่วมกันอย่างเป็นเพื่อนมนุษย์ดังนั้นการคอนเน็กหรือการเป็นพื้นที่ให้กันและกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยล่ะ จริงๆถ้านีทำงานอยู่ที่นี่ในองค์กรเนี้ยเรียนรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาส มีโอกาสเป็นพื้นที่ให้คนอื่นหรือว่าทำงานอื่นเราเป็นส่วนหนึ่งของของสิ่งนี้มันมันสอดแทรกอยู่ในอาจจะไม่ใช่แค่ในจังหวะของการที่มีโอกาสไปรับฟังผู้อื่นเนาะ การที่เป็นเพื่อนร่วมงานการที่ทำทุกอย่างในเชื่อมโยงอื่นมันเป็นการฝึกสิ่งนี้อยู่ด้วย เราคอนเน็ก เป็นส่วนหนึ่งของงานส่วนหนึ่งของระบบได้ไหม นั่นแหละความเปิดกว้างที่จะทำให้ รู้สึก แล้วก็ไปกับทีมงานไปกับทำสิ่งสิ่งหรือไปในทุกความสัมพันธ์ที่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามันเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเลยแหละถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องสติแบบเต็มๆมากๆจริงๆเรื่องนี้น่าจะไปทางแกนแบบหนังสือพี่ดอยเนาะอริยาเมตตายา ใช่เป็นความรักเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ขอบคุณค่ะพี่ ขอขอทางขวาเลยก็ได้ค่ะ
อุปสรรคนะ คุณเคยมีปัญหาหรืออุปสรรคใดบนการเดินทางภายในหรือไม่และคุณก้าวข้ามได้อย่างไรครับ ของนี่มีอะไรอยากจะแบ่งปันไหมเอ่ย
คือ จริงๆแล้วตัวเองเนี่ย เมื่อเมื่อก่อนจะเป็นคนสวดมนต์ทุกวันนะคะแล้วก็จะนั่งสมาธิ
โอเค
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมันถูกต้องหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสเข้าไปจนถึงแบบบางบางครั้งเราไม่ได้สนทนาธรรมท่านเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับท่าน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็ตามหาคนที่จะมาเป็นครูบาอาจารย์ อย่างตอนช่วงที่นั่งสมาธิมีอยู่ช่วงหนึ่งคือ นั่งนั่งจน จนเห็นตัวเองนั่งอยู่แล้วก็
อ๋อ
ค่ะนั่งจนเห็นตัวเองนั่งอยู่แต่พอ พอมันมีมีอยู่จังหวะนึงคือแบบมันมันเย็นแล้วมันก็วาบแล้วคือทุกครั้งที่นั่งมันจะเย็นวาบไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
พอมันวาบมากๆเนี่ยบางทีมันก็กลัวตัวเองไงค่ะก็เลยหยุดหยุดนั่ง
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะสรุปแล้วสงสัยฉันจะต้องไปหาครูบาอาจารย์ว่ะเพราะว่าถ้านั่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉันว่าฉันจะต้องเพี้ยนๆแน่ๆเลยก็เลยบอกว่าก็เลยหยุดนะคะเสร็จแล้วก็เลยจะจะกลายเป็นมานั่งสมาธิที่แบบว่าเป็นเป็นแบบสั้นๆนะคะพี่วันละครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ยไม่ได้นั่งนาน ก็เลยบางบางทีเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่มันเป็นอุปสรรคแล้วบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากการที่เราแบบ เหมือน บางบางบางครั้งเราก็มีข้ออ้างในการที่จะนั่งไงคะ ที่จะนั่ง เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นอุปสรรคของเรา ค่ะ
ความความกลัวที่นั่งนานไปแล้วเดี๋ยวจะไปเจออะไรแบบนั้นอีกใช่ไหม
ใช่พี่ <laughs> เป็นเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวค่ะไป
อืม
ไปไหนก็จะบอกว่ายกมือไหว้หมดเลยนะคะเราก็บอกว่า บอกหมดเลยว่ามาแล้วบอกขี้ขลาดตาขาวไม่ต้องมาให้หนูเห็นนะไม่ต้องมาให้หนูเจอไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องมาคุยด้วย
อย่างอย่างนี้สิพี่ว่ายังไงการการนั่งถ้าเรานั่งได้นิ่งขนาดนั้นอ่ะแล้วมันเกิดภาวะอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นการเดินทางภายในที่ดีแต่ถ้าเราอยากอุ่นใจอ่ะอาจจะก่อนนั่งหรือระหว่างนั่งก็แค่นึกถึงอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชื่อไว้ก็ได้นะเชื่อมโยงกับท่านไว้อ่ะก็ขอว่าเพราะจริงๆอ่ะเวลาจังหวะนั้นอ่ะมันเริ่มเดินไปเห็นความรู้ละเอียดละเอียดแล้วล่ะ อืม มันไปถึงจุดหนึ่งมันเหวอจริงๆเพราะว่า อุ้ยถ้าเดี๋ยวฟังที่พี่แชร์ไปนะที่สมิธพูดอ่ะเขาก็พูดเหมือนกันจังหวะที่เวลามันเจอความรู้ลึกๆอ่ะมันเหมือนบางทีมันก็จะเห็นอะไรที่อาจจะอาจจะน่าตกใจแต่คงไม่ถึงกับน่ากลัวหรอกถ้าเราขอครูบาอาจารย์ไว้อ่ะยังไงมันไม่น่ากลัวมันจะไม่น่ากลัวถึงระดับที่เรารับไม่ได้แต่มันจะพอดีที่จะทำให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อนเท่านั้นแหละ แต่มันอย่างนี้ไงทุกอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนมันเลยดูเหมือนน่ากลัวใช่ปะ เราก็ต้องกลัวไว้ก่อนนะมันเป็นธรรมดา
ใช่
แต่ แต่ถ้าเราเป็นกุศลแล้วเราต้องการให้เกิดสิ่งดีขึ้นในชีวิตอ่ะแล้วในทางกลับกันอ่ะสมมตินะ สมมติตรงนั้นนีกำลังจะไปเห็นธรรมแล้วผู้เห็นธรรมทั้งหมดน่ะล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้เชื่อสิมีแต่คนน่ะอยากจะให้นีไปถึงสิ่งนั้นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นและมองไม่เห็น ให้โอกาสตัวเองเนาะ
ค่ะพี่
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะงั้นกลับอีกเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วสวดมนต์เดี๋ยวนี้เราไม่สวดแล้วหรอหรือว่าไง
ก็สวดสวดบ้างค่ะสวด
สวดสวดชอบสวดไหนหรือสวดบทแปลหรือสวดอะไรยังไง
แต่ว่า เออสมัยก่อนเนี่ย อันนี้เล่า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 เท้าความได้ใช่ไหมคะพี่
ฮะฮะ
เป็นคนตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยสวดมนต์เพิ่งมาสวดเพิ่งจะมาตอนท้ายๆเนี่ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
สวดมนต์แรกๆเราสวดแต่บาลีสันสกฤตเอ้ยตัวตัวบาลีเป็นเป็นบทสวดปกติตอนหลังเนี่ยเคยไปปฏิบัติธรรมแล้ว มันทำให้เราเข้าใจเลยว่าอ๋อถ้าถ้าเราสวดแล้วเราแปลด้วยมันก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น มันจะเป็นอะไรที่เข้าถึงมากขึ้นก็เลยจะพยายามสวดแบบที่มีแปลด้วยพี่ทีนี้พอพอสวดแบบที่มีแปลด้วยบางทีมันก็จะแบบว่า
ใช่
นานนานไปนิดหนูก็จะตัดบางบทออก
อืม
ก็จะเหลือ จะจะเหลือจะเหลือแค่บทบทหลักๆอะค่ะพี่ที่เหลือถ้าถ้าเป็นบทพวกแบบ
อืม
เอ่อธรรมจักรหรือว่าเป็นพวกพาเอ่อหนูจะสวดประจำคือพาหุง พาหุงอะค่ะพี่แต่เนาะพาหุง กับมหากาที่สวดประจำแต่ช่วงเอ่อแล้วเนาะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นสวดเฉพาะบาลีก็จะสวดแบบสวดสวดเยอะสวดยาวโพดชังสวดหมดเลยอะพี่เขามีอะไรให้หนูสวดหนูสวดหมดทุกเล่มอะ แต่พอช่วงหลังพอถ้ามาสวดแบบมีแปลด้วยอะมันก็จะหาหาบทสวดตรงนั้นน่ะ แล้วก็มันใช้ระยะเวลานานหนูก็เลยตัด
ดีครับ จริงๆสวดแปลไม่จำเป็นต้องสวดแปลทุกครั้งหรอกถ้าเราสวดจนรู้ว่าพอรู้ว่ามันมีความหมายอะไรก็สวดปกติก็ได้ไม่ต้องไปสวดแปลแล้วล่ะฮะ อืม แล้วก็
ใช่ใช่เพราะบาง
อืม
บางครั้งขี้เกียจก็จะสวดสวดไปเลยแล้วแต่ในใจมันแปลไปด้วยนะพี่
อ๋อใช่ไหมก็เราจำความหมายได้นั่นแหละดีแล้วแหละฮะอืมอืม ดีครับดีครับจริงๆบทพาหุงอะไรพวกนี้ดีหมดเลยศักดิ์สิทธิ์มากเลยพี่ว่ามันเป็น มันเป็นเหมือนเครื่องเครื่องซ้อม warm up ก่อนนั่งสมาธิที่ดีมากเลยนะถ้าเรามีโอกาสสวดแล้วค่อยไปนั่งนะดีเลย เออดีครับอืมอืมอืมอนุโมทนาพี่ว่ามีโอกาสก็ทำมันเป็น
ค่ะ
มันถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่าไปข้างนอกมันต้องไปฟิตเนสออกกำลังกายเนาะจริงๆสวดมนต์นั่งสมาธิคือฟิตเนสทางจิตวิญญาณที่ดีมากๆฮะ ทำอย่างมีสติทำอย่างรู้เนื้อรู้ตัวยังไงมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
อืมขอบคุณค่ะพี่
ครับโอเคเนาะ เดี๋ยวพี่ไป
ค่ะพี่ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวเหลือคนสุดท้ายเนาะรอแป๊บนึง